คุณผีหรือจะดีกว่าคุณคน คุณของตนอะไรจะสู้ได้ ไฟในเรือนเรายังไม่สว่างไสว แจกไฟให้เพื่อนด้วยเห็นป่วยการ โบราณว่าถ้าอยากได้ม้าของเขา วัวของเราจะต้องพรากจากสถาน ไม่เชื่อเขาไม่กินของไม่ต้องการ ถึงพรพานก็ไม่มีเสียทีคน วันนี้พูดกันถึงเรื่อง กระแสปัจจุบัน ถึงมีการอ้อนวอน เลยลืมศักยภาพของตนเองนะ ความจริงคนเราน่าจะดีจะชั่วนี่ ถ้าบอกว่าอยู่ที่การอ้อนวอนก็ดีอยู่ที่คำ คำพูดก็ดี ก็คงไม่ต้องไปทำอะไรกันนะ เพราะว่าทุกคนต่างอ้อนวอนให้ตัวเองมีความสุข แต่ทำไมก็ยังมีความทุกข์กันอยู่ หรือว่าถ้าอยู่ที่คำพูดแล้วก็มาสรรเสริญเยินยอกันไม่ต้องทำอะไรอะ มาชมกันเยินยอกันแล้วจะดีเพราะคำพูดก็ไม่ใช่ ว่าคนจะดีจะชั่วนั้นอยู่ที่กรรม กรรมแปลว่าเป็นคำกลางๆนะแปลว่าการกระทำ ยังไม่ได้หมายถึงทำดีที่เรียกว่ากุศลธรรมหรือว่า กรรมทำไม่ดีเรียกว่าอกุศลธรรมแล้วกรรมอันนี้ก็ยังแบ่งเป็นสามอีกฮะกายกรรมทำทางกายนะ มีทั้งดีและไม่ดี วจีกรรมทำทางคำพูดมีทั้งดีและไม่ดีมโนกรรมทำทางใจนะทำทั้งทางกายทางวาจาทางใจ เป็นกรรม คนจะดีจะชั่วนั้นอยู่ที่กรรม แล้วใครทำกรรมใครกระทำก็ตัวเองเนี่ยแหละฮะ แล้วเราจะประเสริฐนะไม่ต้องเบื้องต้นนะอยู่ที่ตัวเราเลย ไม่ต้องไปอ้อนวอนทำดีให้เป็นพรดีกว่าอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คิดดีพูดดีทำดีเป็นสีเป็นพรสูงสุด ไม่มีพรใดในมนุษย์เปรียบประดุจความดีที่เราทำนะไม่มีพรใดในมนุษย์เปรียบประดุจความดีที่ทำเอง จริงอยู่ครับ บางอย่างต้องอาศัยบุญกุศลจะสำเร็จประสงค์นะฮะต้องอาศัยความอธิษฐานอธิษฐานก็ตั้งใจมั่น ตั้งใจมั่นก็เกิดจากใครก็เกิดจากตัวเองนั่นคือเกิดความเป็นสมาธิจิตใจตั้งมั่น ความแน่วแน่แล้วเกิด เมื่อจิตแน่วแน่แล้วทำให้เกิดปัญญาดังพระบาลีว่าสมาหิโตยถาภูตังปชานาติ เมื่อจิตตั้งมั่นย่อมรู้ตามความเป็นจริงนะเมื่อตั้งมั่นแล้วก็เกิดสมาธิสมาธิอันนี้ทำให้เกิดปัญญา นะครับปัญญายะปริสุทธิติคนจะบริสุทธิ์ก็ด้วยปัญญา เพราะฉะนั้น ที่ ผมบอกว่าคนเราจะดีจะชั่วนั่นน่ะอยู่ที่การกระทำนั่นแหละฮะ แล้วก็เป็นกลางที่สุดเราจะภูมิใจในตัวเองแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ ท่านก็เป็นเบื้องต้นนะฮะท่านก็เป็นต้องเป็นมนุษย์นะฮะแต่ทำพัฒนาศักยภาพตนเองหลายภพหลายชาติสร้างบารมีทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาสร้างบารมีครบถ้วน จึงถึงภูมิของความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความดีนั้นมันอยู่ตรงไหนอยู่ในจิตใจนะฮะสั่งสมมาทุกภพทุกชาติ นี่นะฮะ ดังนั้นเมื่อชาวพุทธเราอย่างนี้แล้วรู้เลยว่าเราจะสุขจะทุกข์ไม่ต้องไปโทษใคร สุทธิอสุทธิปัจจัตตังความบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์จะเป็นของเฉพาะตนนันโยอัญญังวิโสทเยใครจะทำให้คนอื่นบริสุทธิ์ไม่ได้ ถ้าเรามาดูข่าวปัจจุบันเราจะไม่หวั่นไหวเลยว่าโอ้ยความไม่อ่อนวอนบางคนนะเห็นหมาพิการก็ยังไม่กราบนะฮะคือทิฏฐิคตะคิดไปต่างๆนานาเห็นคนพิการเห็นสัตว์ประสาทเห็นสัตว์ประหลาดก็กราบอ้อนวอนเพราะอะไรครับ เป็นลัทธิของคนขี้เกียจคนเกียจค้านชอบอ้อนวอนไม่ได้กระทำโดยตนเอง อ้อนวอน จริงอยู่ครับทั้งที่ผมก็ผมกล่าวแล้วอธิษฐานนี่นะฮะความตั้งใจมั่นบางทีเอาสิ่งที่เคารพบูชาตัวเองเป็นเครื่องเป็นพยานอันนี้ยังดีเพราะอะไรครับเพราะเกิดจากใจของตัวเองคือความตั้งใจมั่น เราศรัทธาเราอธิษฐานขอให้เทวฤทธิ์เทวดามาช่วยอำนวยชัยก็เกิดจากตัวเองเป็นเบื้องต้นนะฮะ นั่นคือเกิดจากสมาธิ เกิดจากสมาธิและปัญญาแม้กระทั่งพิธีกรรมก็ยังมีประโยชน์คือทำให้ถึงศาสนธรรม ศาสนพิธีเนี่ยฮะสำหรับผู้มีปัญญานะฮะแต่ผู้ที่ไม่มีปัญญาก็เหลวไหลหลงไปเลยไปอ้อนวอนนะ ถึงบอกว่าไสยศาสตร์ศาสตร์แห่งความหลับไสยะไปว่าหลับนะฮะบางคนหลงงมงาย ถูกก็จูงตะหมูกเพราะอะไรฮะเพราะว่า อ่า หลับตาเชื่อเนี่ยฮะแต่พุทธะคือผู้รู้คือรู้ยังไงครับรู้ด้วยเหตุด้วยผลอ่ารู้ด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็จะภูมิใจในตนเองว่าโอ้เราจะสุขจะทุกข์อยู่ที่ตัวเรา เราจะภูมิใจศักยภาพตนเองพัฒนา ดังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านพัฒนาพระองค์เองนะฮะจนกระทั่งเทวดาและมนุษย์เคารพบูชาไม่ใช่เพราะคนบูชานะเทวดายังบูชาพรหมยังบูชานะก็พรหมอัตนาให้แสดงธรรมเนี่ยฮะ เพราะว่าคนเราพ้นมีความทุกข์มากพรหมยังเห็นว่าโอ้พรหมก็อาตนาให้มาเกิดนะจากสันดุสิตเทพสันดุสิตเทพบุตรอะจากดุสิตเทวโลกนะฮะอาตนาโพธิสัตว์นะฮะ หลังจากที่อ่าพระพุทธองค์พระองค์ปัจจุบันนี่แล้วกันนะฮะเป็นเป็นเป็นพระเวสสันดรชาดกนะฮะ แล้ว อ่ากระตายไปเกิดไปเป็นสันดุสิตเทพบุตร นะพระพรหมอาตนาให้มาเกิดให้มาตรัสรู้ให้มา แสดงธรรมนี่นะฮะ เนี่ยอันนี้นะครับผมกับผมก็ต้องบอกว่า ปัจจุบันมีความเชื่อชักอ่าเริ่มก็มีกระแสกระแสนี่เขาเป็นเป็นคอนเทนต์นะฮะขายได้ครับข่าวทุกวันนี้ขายได้ครับเป็นเงินหมดนะฮะแม้กับผมพูดนี่ไม่ได้ประสงค์อย่างนั้นนะฮะแต่ประสงค์ที่ว่า จะให้ คติตามความคิดของผมเองจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่ว่ากันละไม่มีอำนาจจิตจะไปบังคับใครละแต่พิจารณาด้วยตนเองว่า คนเราจะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวของเราดีชั่วอยู่ที่ตัวธรรมสูงต่ำอยู่ที่กรรมตัวอย่าไปบันดาลอย่าไปเชื่อ อาศัยยะอันนี้กับผมก็เชื่อว่ามันเป็นศาสตร์ของความหลับซึ่งก็มีผลแต่เป็นผลมีผลทางมิจฉาผิดแล้วก็เป็นบาปเป็นกรรมนะบางคน อ่าอันนี้ก็แล้วแต่ละพูดของในทางพุทธศาสนาว่าพุทธศาสนานั้น คนที่นับถือพุทธศาสนาแล้วจะถือว่าพระพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สูงสุดอย่างอื่นไม่มีเลยถ้าไปเชื่ออย่างนั้นไปเชื่อตาม อ่าปีสงปีศาจต่างๆก็เรียกว่าเป็นสรณวิบัติวิบัติทางสรณะบางที เจริญกรรมฐานนั่งสมาธิจิตไม่สงบอ่ะเพราะเชื่อผิดเพราะความเชื่อบางอย่างนำไปสู่นรกนะฮะเชื่อผิดถึงทำผิดนะแต่บางคนบอกเชื่อแล้วฆ่าคนดีฆ่าคนแล้วมันดีต่างๆฆ่าคนต่างศาสนามันดีต่างแล้วก็ทำผิดเนี่ยความเชื่อบางอย่างมันทำให้ไปเกิดนรกได้ ตัวเองก็วนกวนในพ้นอ่ะผมไม่ต้องพูดมากละ <laughs> ก็ถือว่า ในปัจจุบันนั้น ข่าวที่ดังๆก็เพราะว่ามันมีสื่อมาช่วยด้วยนะฮะ แล้วก็ผมก็นึก คอนเทนต์อันนี้ครับว่าอันนี้ก็คือคอนเทนต์อย่างหนึ่งแหละครับแต่ว่าเป็นคอนเทนต์ที่ เห็นว่า ในปัจจุบัน คนเราจะชอบในทางแต่ที่ท่านที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบแม่ก็มีเยอะนะมีเยอะ อยู่ในทานศีลภาวนาปฏิบัติสังเลขปฏิบัติสังเลขปฏิปทาปฏิบัติขัดเกลา ไปเรื่อยๆทานศีลภาวนาทานศีลภาวนาทุกวันก็สะอาดผุดผ่องได้ ไม่ต้องทูตังค่าปฏิบัติทาปฏิบัติ อย่างธุดงค์หักโหมจู่โจมกิเลสเพียงแต่สันเลขา ก็พ้นทุกข์แล้วก็จะภูมิใจว่าเกิดด้วยตนเองนะทำชั่วด้วยตนมืดมนอลเวง ตัวเศร้าหมองเองใครเล่าแบ่งเบาไม่ทำความชั่วด้วยตัวของเราตัวเรา อ่าผ่องใสไม่เศร้าหมองเองเนี่ย เพราะฉะนั้นตนเองนั่น ถึง เป็นหลัก สำหรับชาวพุทธนะจ่องโยงเข้าหากรรมกรรมวาทีเชื่อการกระทำ แล้วก็วิภัชวาทีรู้จักแยกแยะจำแนกอันไหนดีอันไหนชั่วดีควรกระทำชั่วควรละ รู้ทั้ง สุขทั้งทุกข์อะฮะรู้ทั้ง ทางแห่งทุกข์ทางแห่งสุขและก็ กระทำทางแห่งความสุขทางแห่งทางพ้นทุกข์ ละเว้นทางแห่งความทุกข์ ดังพระวลีที่ว่า ธรรมะกาโมภวังโหติผู้ใครทำให้ผู้เจริญธรรมะเทศสีปราภโวผู้ชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านกล่าวว่า สุวิชาโนภวังโหติผู้เจริญก็รู้ได้ง่ายสุวิชาโนปราภโวคนเสื่อมก็รู้ได้ง่ายนะเพราะว่าคนเจริญนั่นมีลักษณะธรรมะกาโมผู้ใคร่ธรรมคนเสื่อมนั่นมีลักษณะธรรมะเทศสีเกียรติชังธรรม สวัสดีครับ